วันนี้จะมา ทำสลาม ที่โรบินสัน
พับโทรศัพท์ ที่วอพิสันพับโทรศัพท์เลย
แล้วก็
แล้วก็พับโทรศัพท์
ที่แรกใส่อินทรี
พับโทรศัพท์
ก็
ไม่ไม่ไม่ลูกไม่ต้องไม่ทำลูก
ใส่สีฟ้า
เพื่อนเล่นอยู่
คนต่อได้เลยนะ คนแล้วนะ คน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 ถ้าเริ่มคนแล้วนะ
ต้องคนนานไหมครับ
นานนิดนึงค่ะ ต้องคนแรง
คนจนกว่าอะไร
จนฝ่ายให้มันเข้ากันแรงๆเลยครับ
โอ้
ต้องมีคนแรงเยอะเท่านั้นถึงจะทำได้ แล้ว
อันนี้เลือกได้สองสีอะลูกเดี๋ยวพี่บีบให้
เยอะโอ้
เอาสีอะไรครับ
เขียวกับฟ้าดีกว่า เขียวฟ้า มีไฟเยอะมาก
เอาคน
คนเหรอ คนให้แรงเลยเหรอ
ครับผม
คิดว่าตอนเล่นจะเหนียวมือมากเลย เดี๋ยวเลย
อ่า แล้วใส่อะไรต่อครับ รู้ไหมเขาเรียกอะไรถามพี่เขาครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
น้ำยาน้ำยาตาราง
เราจะใส่
ทีนี้คนเลย
เป็นแรงเลยเหรอ
ครับ
ไม่ฟ้ามันติดเลย
แล้วเอาคนคน
คนเหมือนจะลามแล้วว่า คือว่าคนเริ่มเหมือนจะลามแล้วนะ มาดูดิติ๊ด พ่อช่วยกันได้ไหม
อืม
ช่วยกันหน่อย โอ้ ติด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  จะได้ไหมเนี่ยติดแล้วเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย พ่อจะรอดไหมติดแล้ว
คนแรงๆนี่จะเข็ดได้ไงลูก
พ่อช่วยกันได้ไหม
<laughs>
น่าจะได้ไหมมันติดอ่ะ เขาไล่ ถ่ายต่อเลยพ่อมาถ่ายต่อเลยนะ
ครับ
ใส่อีกนิดนึง ใส่สีเหลืองนี่เลยนะ ได้แล้วครับแต่จะเดี๋ยวมือมากเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่แว่นกัน
โอเค